เรื่องราวของคุณผู้ชมค่ะในช่วงก่อนหน้านี้เราก็ได้ประชาสัมพันธ์ไปนะคะสำหรับผู้ประกันตนที่สามารถเข้าร่วมโครงการนะคะที่ใครกำลังวางแผนที่อยากมีบ้านได้นะคะกับธนาคารธอส.ตอนนี้คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าโครงการเนี่ยมีผู้ประกันตนสนใจเข้าร่วมโครงการสินเชื่อที่อยู่อาศัยแล้วกว่า เก้าพันเก้าร้อย ล้านบาทแล้วล่ะค่ะ ตามที่กระทรวงแรงงานนะคะโดยสำนักงานประกันสังคมค่ะร่วมกับกระทรวงการคลังนะคะโดยธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือว่าธนาคารธอส.นะคะได้จัดทำโครงการสินเชื่อที่อยู่อาศัยเพื่อผู้ประกันตนค่ะผู้ประกันตนมาตราไหนบ้างที่สามารถเข้าร่วมโครงการนี้ได้นะคะมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า สี่สิบ สามสิบสาม คือคนที่มีงานประจำและมีนายจ้างอยู่นะคะสามสิบเก้า คือคนที่มีงานประจำและอาจจะออกจากงานประจำก็ต่อเป็นสามสิบเก้าได้นะคะหรือคนที่ทำงานเป็นฟรีแลนซ์นะคะไม่มีนายจ้างก็คือมาตรา สี่สิบ นั่นเองค่ะโดยปล่อยสินเชื่อนะคะเพื่อซื้อหรือปลูกสร้างที่อยู่อาศัยอัตราดอกเบี้ยต่ำคุณผู้ชมห้าปีแรกนะคะอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีวงเงินกู้เนี่ยไม่เกินสองล้านบาทสำหรับวงเงินกู้ค่ะไม่เกินอยู่ที่ไม่เกินสองล้านบาทนะคะสามารถใช้ผลิตภัณฑ์สินเชื่ออื่นของธนาคารได้หลังจากที่สำนักงานประกันสังคมนะคะได้ให้ผู้ประกันตนที่สนใจเนี่ยลงทะเบียนผ่าน Application เอส เอส โอ Plus นะคะเพื่อรับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนะคะล่าสุดคุณผู้ชมจนถึงวันนี้นะมีผู้ประกันตนเนี่ยสนใจเข้าร่วมโครงการกว่า เก้าพันเก้าร้อย ล้านบาทและก็ใกล้เต็มกรอบวงเงินที่กำหนดเอาไว้แล้วนะคะเพราะว่ากรอบวงเงินที่เขากำหนดเอาไว้สำหรับโครงการนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่น ล้านบาทค่ะ
สำหรับผู้ประกันตนนะคะที่ได้รับสิทธิ์ก็จะต้องเตรียมเอกสารเพื่อติดต่อยื่นขอสินเชื่อกับธอส.ค่ะภายในระยะเวลาที่ระบุไว้ในหนังสือรับรองสถานะความเป็นผู้ประกันตนโดยนำเอกสารส่วนตัวเอกสารแสดงรายได้และเอกสารหลักประกันมายื่นขอสินเชื่อได้ตั้งแต่วันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปค่ะส่วนผู้ประกันตนท่านใดนะคะที่สนใจยังคงสามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้ผ่านทาง Application เอส เอส โอ Plus ของสำนักงานประกันสังคมค่ะหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ จี เอช Bank Call Center ค่ะ โทร ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า เก้า ศูนย์ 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 ค่ะ หรือว่าเป็น Facebook Fanpage ธนาคารอาคารสงเคราะห์ค่ะ และติดตามข่าวสารของธนาคารได้ที่ Application จี เอช บี All Gen นั่นเองค่ะ